กุ้งแบบว่ายน้ำเลย
แบบแนะนำเลย
โลสามร้อย โอ้แม่ค้าสวยเนาะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอาสองตัว อันนี้อะไรฮะ
หมึกตก
หมึกตกมาสดๆเลย
หมึกหอม ใช่ค่ะ
ทำแบบนี้เลย ก็คือ เอามาปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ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 มีวาซาบิมี อ่าตะเกียบมีน้ำจิ้มให้ครบเลยนะครับถ้าเป็นปลาหมึกก็ซาซิมิแบบนี้เลย อ๋อนี่เลยว่ายน้ำอย่างนี้สดๆเลยนะครับหวานๆนะครับโอ้มีปลาฉลามขายด้วยพี่น้อง ดูฮะ อ่ะสวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ พาเพื่อนๆมาเดินตลาด อ่าชื่อตลาดวอโชคชัยนาวีนะครับเป็นตลาดขาย อาหารทะเลสดแล้วก็ ของแห้งของฝากกลับบ้านนะครับ ไปดูด้วยกันนะครับว่า มีอะไรอร่อย ติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้างนะครับ โอ้น่าอร่อยเนี่ย อันนี้เป็นปู
ค่ะปูค่ะ
จ้อปูเนื้อปูร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เนี่ยแกะ
นี่หากินยาก
แกะเอง
เพราะว่าปกติเจอแต่แป้งใช่ไหมเจอแต่แป้งแต่ปลาไม่ใช่ปูแท้นี่ปู แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มายัดแบบนี้เลย
ดูเนื้อปูสิเต็มเลย
เนื้อเน้นๆเลยขายยังไงครับคุณป้าครับ
ลูกละยี่สิบจ้ะ
ลูกละยี่สิบบาท เนื้อแล้วก็ทอดให้ด้วยหรือจะเอากลับไปทอดเองที่บ้านก็ได้แล้วก็มีแบบเป็นแพ็คกลับบ้าน
ค่ะทอด
ถ้าแพ็คกลับบ้านอย่างนี้คือแพ็คละสองร้อย
ค่ะ
ก็คือเหมือนกันคือเป็นเนื้อปูล้วนๆเน้นๆเหมือนกัน
อ่าเหมือนกันค่ะ
อืมเอาไหมเจนุช
เอาแพ็คหนึ่ง
แล้วก็มีเปลือกหอยครับ อันนี้เป็นภายในตลาดนะครับที่ขายของสดนะ เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย ปลาฉลามเหรอเนี่ย โอ้มีปลาฉลามขายด้วยพี่น้อง ดูฮะ ปลาฉลามสดๆนะครับ อือหือ อ่านี่ครับ โอ้ ครับราคาตามป้ายเลยปูแบบว่ายน้ำสดๆแล้วก็กั้ง มีกั้งกระดาน อืม อือหือสด สดมาก ปูนี่ก็เหมือนกันตัวนี้ตัวใหญ่นะ ปูม้าใหญ่ครับ ไปดูต่อฮะ ฝั่งเป็นปลาหมึก ปลาหมึกแล้วก็ ปูน็อกนะหอยหวาน หอยนางรมทั่วไปนะครับไป อ้าว มีปูม้าใช่ไหม ปูม้าโลเท่าไหร่ครับ
ปูม้า ปูม้าดาวม้าดาวม้าลายปูม้าโลสามร้อยห้าสิบ
อ๋อมีปูปูเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้ม้าลายค่ะ
ม้าลายเหรอ
อันนี้ม้าดาว อันนี้ปูม้า
อ่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าม้าลาย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นจุด
ม้าดาว
กลมๆนี่เรียกว่าม้าดาว
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ธรรมดานี่คืออะไร
ปูม้าปูม้าค่ะ
ปูม้าธรรมดา
ใช่ค่ะ
อ๋อมีไซส์กลางไซส์เล็ก ครับ อ่ะไปเดินต่อนะครับ เปลือกหอยของฝาก ไปประดับตกแต่งบ้านนะครับ นี่ฮะ หอยนางรมสามปุกร้อย
หยิบหยิบเลยพี่จับหมดดูได้เลย
ค่ะสามปุกร้อยสวยมากเลยค่ะใหม่ๆเลย
อืม
ไปถุงถุงละร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ปลาหมึก
หนึ่งอย่างได้
ร้อยหกสิบบาทนะครับ
อ๋อ
หอยทั่วไปหอยแครง กุ้ง กุ้งจัมโบ้ อืม
จ้าของน้องเขาหอยหอยแครงย่างเนาะเป็นสองร้อย
ปลากระพง
แล้วก็หมึกไอ้นั้นโลเท่าไหร่สาม
ปลากระพงนี่ทำให้ด้วยฮะหรือว่ายังไง
จ้าทอดราดน้ำปลาพี่
ทอดแล้วก็อะไรนะ
ทอดราดน้ำปลา
ทอด มีซอสน้ำปลา มียำมะม่วงให้ด้วย
จ้ามี ใช่ค่ะ
ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวแต่ว่าทอดราดน้ำปลาสองสาม
สองร้อยสามสิบบาท
จ้ามีน้ำยำมะม่วงอ่าสองร้อยห้าสิบ
ก็คือมีให้ทั้งเซตเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งเซ็ตเลยสองร้อยห้าสิบค่ะ
เนี่ยปลากระพง แล้วนี่ปลาอะไรปลาอินทรี
ไปอินซี
โอ้นี่ของดีครับ
แล้วน้องเขาเอาน้ำจิ้มด้วย
อันนี้โลละสองร้อยแปดสิบหรือตัวละ
ค่ะโลละ
โลละใช่ไหม <laughs> เฉลี่ยอย่างนี้ประมาณตัวตัวประมาณกี่บาท
ตัวนึงประมาณสามโล
หัวมันสามร้อยแปดสิบห้าย่างด้วยสามสิบบาท
ตัวนึงประมาณ
สามโลก็ประมาณเจ็ดแปดร้อย
อันนี้ย่างด้วยสองร้อย
เก้าร้อย
อันนี้ย่างด้วยสามร้อย
เจ็ดร้อย
พันหนึ่งได้
แปด
โอเค
แล้วก็น้ำจิ้มห้าสิบบาทเนาะ
ครับ
พันกับสี่สิบห้าบาทค่ะน้อง
ไม่แพงนะ เช็คราคาดูไม่น่าแพงมาก
พันเยอะเยอะไป
แล้วนี่อะไรฮะ
พันกับสี่สิบบาท
อันนี้อะไรฮะ
หมึกตก
หมึกตกมาสดๆเลย
ใช่ค่ะสดมาก
เนี่ยฮะสดยังไง ตายหรือยัง
แต่แล้วค่ะเพิ่งตาย
ตายแล้วตายแล้วแต่สดมาก
โอเค
อืม พี่เดี๋ยวกิน มาดูฝั่งนี้ฮะ นี่ไง ปูทะเลครับ
ดำยังไม่เห็นเขา
ปูไข่ อือหือเว้ย เจอปูไม่ได้เลยถ่ายอย่างเดียวเลย เฮ้ยนี่น่าจะตัวตัวผู้ใช่ไหม ตัวตัวเมียทางนี้
ตัวไม่ฟังแล้วนะ
ตัวเมียเป็นปูไข่นะ ง่ายเหมือนกันเลยตกใจ เออ มา ปูทะเลเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเป็นตัวผู้เขาเรียกว่า ปูทะเลปูเนื้อใช่ไหม
ดูเนื้อ
แต่ถ้าเป็นตัวเมียเขาเรียกว่าปูไข่
ไข่ไข่
อ๋อครับ ประมาณนี้นะวาย อันนี้กั้งแบบว่ายน้ำเลยนะครับ หอยจัมโบ้ ครับ ตัวใบ แล้วก็ร้านเมื่อกี้ ปลากระพง กุ้ง แมงดาทะเล นี่ก็เหมือนกันก็คือทำให้หมดเลย ทำอาหารให้ด้วยใช่ไหมครับหรือว่าขาย
อ๋อนึ่งย่างได้อย่างเดียวค่ะถ้าอาหารต้องมีร้านอาหารที่สั่ง
อ๋อนึ่งย่างอย่างเดียว อ๋อทหารเราต้องไปไปจัดเองใช่ไหม
ค่ะ
ครับครับ อันนี้กุ้งแบบว่ายน้ำเลย
แบบแม่น้ำเลย
โลสามร้อย <laughs> คืออย่างนี้ให้คืออย่างนี้คือโชว์ให้ดูเลยมันว่ายน้ำยังไม่ตายใช่ไหม
อันนี้กุ้งแม่น้ำ ใช่ยังไม่ตายพี่ซื้อเลยค่ะซื้อแล้วเดี๋ยวนึ่งให้
<laughs> โอ้แม่ค้าสวยเนาะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ซื้อเลยนะ
<laughs> เออ นี่ครับ คล้ายๆกัน นะครับ แล้วก็ทางนี้ นะครับ กุ้ง แล้วก็หมึกไข่นี่ กุ้งมะนาวครับ ปูไข่ดองก็มีดองมาแล้วครับ กุ้งดองร้อยหนึ่งไม่แพงเนาะ หมึกหอมตกนะครับ เต็มไปหมดเลย ซ้ายขวา อ่ะ ดวนต่อครับ นี่ก็ว่ายน้ำเหมือนกัน นะฮะหนวดกระดิกกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลย <laughs> ด้านนี้ก็เหมือนกัน
จ้าสั่งได้นะคะ
อันนี้อร่อยนะปกติหากินยากนะเนี่ยอันเนี้ย เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ
สาหร่ายค่ะ
สาหร่าย สาหร่ายอะไร
สาหร่ายอาบุ
ฮะ
สาหร่ายอาบุ
สาหร่ายองุ่น สาหร่ายองุ่นนะครับ อืมอร่อยเอาไปยำเนาะ
อะไรไหมจ๊ะพี่
เอาไปยำก็อร่อยเนาะ อืมก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เหมือนกัน
ก่อนได้ จิ้มซีฟู้ด
อืมอันนี้เรียกว่าหอยอะไรครับข้างหลังนี่
หอย หอยบิดค่ะ
หอยบิด
ได้
อันนี้เราไปทำเมนูอะไรครับ
เอาไปย่างเอาไปนึ่งได้จ้ะ
เอาไปย่าง
ใช่ค่ะ
ย่างหรือนึ่งหรือผัดผัดได้ไหม
ผัดได้จ้ะ
ผัดฉาได้ไหม
ผัดได้
อืมผัดฉาก็ได้เหมือนกันนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ เหมือนกันคล้ายๆกัน แต่ของสดส่วนมากเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็น เอ่อ ของที่ว่ายน้ำเป็นๆเลยนะครับ มะระ ซาซิมิ ตัวละสองร้อยคืออะไร
หอยมะละจ้ะ
เอาปลานี่เขาไปทำซาซิมิเหรอ
ไม่ใช่ค่ะมันไอหอยหอย
หอยเหรอโอ้ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
จ้ะ
คือไม่ได้ขายปลาแต่ขายหอย <laughs> อ๋อคือหอยตัวนี้เอาไปทำซาซิมิเขาเรียกว่ามะระซาซิมิ
ใช่ค่ะ สองร้อยบาท
ตัวละสองร้อยอันเนี้ยอันเนี้ยคือตัวละสองร้อย
ใช่ค่ะแต่
ปลาเนี่ยเอามาให้มันกิน
ให้เลี้ยงไว้อะค่ะ
อ๋อเลี้ยงไว้ประดับเฉยๆใช่ไหม
แต่ถ้าป้านู่นนะทำซาชิมิปลานู่นนะคะ
อ๋อเหรอแล้วนี่อะไรฮะ
อันนั้นปลาเหมือนกันอันนั้นน่ะค่ะ
ปลาอะไร ปลาอะไรทำไม
ปลาเก๋าโกสลัด
ปลาเก๋าอะไรนะ
โกสลัด สวยนะเนี่ยอันนี้สวยกว่า
เหรอ เหรออันนี้ก็ซาซิมิเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ซาซิมิก็คือเอามาแบบแล่เสร็จปุ๊บใส่จานเลย
นู่นน่ะค่ะในรูปอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มามาดูกันครับ
เออ
ก็คือปลาตัวนี้
หอย
หมึกซาซิมิไซส์ใหญ่ตัวนี้ เอามาทำซาซิมิแม่
หอยสักตีนมีไหมคะเอาหอยหอย หอยชิ้นนี้ไม่มีเลยพี่จำไม่ได้ เอาไม่ได้อ๋อ
อืม ก็คือเราเอามาทำให้คือ
หอย
ปลาตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็มาทำแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือ เอามาปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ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 มีวาซาบิมี อ่าตะเกียบมีน้ำจิ้มให้ครบเลยนะครับถ้าเป็นปลาหมึกก็ซาซิมิแบบนี้เลย อ๋อนี่เลยว่ายน้ำอย่างนี้
ทำมาดูก่อนได้ค่ะ
สดๆเลยนะฮะหวานๆนะครับ
กุ้งมีหลายไซส์นะคะ
อืมครับ
นึ่งย่างได้จ้า
แล้วก็ หอยจอบเอ็นแก้วนะครับ อืม หอยจอบครับพี่น้อง อืมนี่ไงตัวเบลเลอร์เลย ของใช้เสื้อผ้าทั่วไปนะครับ เยอะแยะนะครับ ชุดว่ายน้ำก็ได้ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวทะเลไม่มีชุดว่ายน้ำก็มาซื้อที่ได้นะครับ ไป นี่ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของแห้ง ฝั่งที่เราเดินมาเมื่อกี้จะเป็นของสดเนาะ แล้วก็อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นของแห้งนะครับแยกกัน นะครับจะได้ ดูเป็นระเบียบหน่อยนะฮะอันนี้ก็ปลาหมึกใช่ไหมครับ เป็นปลาหมึกแห้ง ทุกชนิดเลยนะครับมีมีปลาด้วยนะปลาอะไรนะ ปลาวงใช่ไหมอืม นะฮะ อืม นี่ครับ มีทุกอย่างทุกชนิดของกินเล่นก็มีนะครับ อืม เนี่ย ปลาโลก็มี นี่ก็มีอันนี้อะไรนะ
อืม
คล้ายๆปลาหมึกใช่ไหม
อืมปลาหมึกกรอบ
อื มเยอะแยะเลยครับ ร้านอะไรครับเนี่ย
ชวนชมจ้ะ
ร้านชวนชมนะครับมีขายเกี่ยวกับอาหารแห้งปลาหมึกแห้งปลาแห้งทุกอย่างเลยนะครับสดจากทะเล มีโรงงานเองด้วยหรือเปล่าครับ
อ่ารับจากชาวบ้านนี่แหละค่ะในชุมชนนี่แหละค่ะ
<laughs> ครับอืมโอ้เยอะหลายชนิดฮะ ครับก็เป็นร้านเหมือนกันขายของแห้งจะเป็นส่วนใหญ่นะครับฝั่งนี้ นี่ครับอือหืออันนี้ กับแกล้มนั่นนี่อร่อยนั่นนี่ อืม อร่อยครับ ปลาทูปลาทูมันนะครับ คล้ายๆกันทั่วไป
ได้จ้า
ปลาข้างเหลืองโล ร้อย
อันนี้จะเป็นปลาข้างเหลือง
ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ปลาอะไรครับแดดเดียวหรือว่า
ไหน อันนี้ปลาอินทรีเค็ม
อินทรีเค็มเค็มหมดเลยไม่มีแดดเดียวใช่ไหม
ครับ มีจ้ะแดดเดียวจะเป็นชิ้นค่ะ
แดดเดียวก็มี อ๋อแดดเดียวจะเป็นชิ้นถ้าเป็นตัวเป็นเค็มอย่างเดียว
อ่าค่ะเออใช่ ใช่
อืม
แต่ก็จะถ้าเป็นตัวนี้จะมีเป็นเค็ม
โอ้นี่ ตัวเบลเลอร์เลยนะเนี่ย
อันนี้ปลากุเลาค่ะอันนี้ปลากุเลา
โอ้ปลากุเลาเหรอ
อืม
โอ้สี่ร้อยสามสิบ
ค่ะ
อืมเนี่ยเอาไป
กิโลละหกร้อยแต่ที่อื่นเขาขายเป็นพันนะ
ไปทอดแล้วอร่อย ใช่
อันนี้เราขายโลหกร้อย
อืม อืม อร่อยครับ แล้วก็โชว์เนี่ยร้านสุดท้าย <laughs> ครับ เนี่ย ครึ่งโลหกร้อย นะครับ แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวทั่วไปนะครับ กับแกล้มเนาะซื้อไปฝากของฝาก ไปฝาก เพื่อนๆนะครับ ครับ แล้วก็หมดแล้วนะ ก็ สั้นๆเท่านี้ครับพาเพื่อนเดินตลาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะฮะเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไป เดินทางต่อนะครับ